ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ถ้ำสิงโตขาวของ Llewella Elias ด้วยนะคะ วันนี้เรามาอยู่กับเกม Suspicious Person Information หรือว่าเกมข้อมูลเกี่ยวกับผู้ต้องสงสัยนะคะ ไม่รู้ว่าเกมนี้จะเป็นยังไงบ้าง แต่ว่าเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ไป Let's go อื้อหือเป็นเสียงเข้าเกมที่ตึงมาก ดังสะใจจริงๆ ไป ตุลาคมวันที่ 14 นะคะ วันศุกร์ตอนเที่ยงคืน 38 นาทีนะคะ วันนี้เนี่ยกลับบ้านดึกอีกแล้ว อือหือ ฉันรู้สึกว่ามันน่ากลัวเล็กน้อยนะบริเวณแถวนี้ในตอนกลางคืน เพราะว่ามันไม่ค่อยมีใครออกมาเดินนะ ฉันควรจะรีบกลับบ้านได้แล้ว โอเค ไปรีบกลับกัน Interact ได้อะฮะ เมื่อไม่นานมานี้เนี่ยมีประกาศเกี่ยวกับการพบเจอผู้ต้องสงสัยอยู่ในบริเวก บริเวกอะไร บริเวณ อือฮึ ถ้าคุณเจอผู้ต้องสงสัยแล้วก็ได้โปรดติดต่อตำรวจทันทีนะคะ ได้เลย อะไรนะ ผู้ต้องสงสัยอย่างนั้นเหรอ เมื่อวานเนี่ยฉันก็เดินกลับบ้านทางนี้นะ โอ้แสดงว่าวันนี้เป็นดีเดย์แล้วล่ะ เมื่อวานยังเป็นวันเคาต์ดาวน์อยู่นะคะ วันนี้ต้องเป็นวันดีเดย์แล้ว โอ้แต่เป็นเกมที่บรรยากาศแบบ ใช้ได้เลยนะคะ น่ากลัวใช้ได้ มืดมากๆ แล้วก็ sound แบบ เอ๊ะเหมือนมีคนยืนอยู่ฝั่งนู้น เอ๊ะ เอ๊ะ ต้องข้ามไปฝั่งนู้นนะคะ เพราะว่าเดินต่อไม่ได้ มีการก่อสร้างก็เลยปิดถนนนะคะ ใจคอไม่ดีเลยอะ ไฟเขียวยัง นั่นไงมีคนจริงด้วย โอ้โฮหลวงพี่ โอ้โฮ เดินทำมือมาขนาดนี้ หลวงพี่ไม่พูดอะไรเลย เธอ ฉันสัมผัสได้ว่ามันจะมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะ อือฮึ ระมัดระวังตัวเข้าไว้ล่ะ เอาล่ะ โอ้โฮ โอ้โฮ หลวงพี่ หลวงพี่ดัน โอ้ หลวงพี่ดัน โอ้ <chuckles> เดี๋ยว นี่มันเกิดอะไรขึ้นแถวนี้อย่างงั้นเหรอ หลวงพี่ไปด้วย หลวงพี่รอด้วย หลวงพี่คะ หลวงพี่เดินเร็วเหมือนกันนะเนี่ย ไปด้วยได้ไหมอะ ไม่น่าได้ ไม่น่าได้ ชีวิตมันก็น่าเศร้าแบบนี้แหละค่ะ เจอคนที่น่าจะช่วยเราไว้ได้ แต่ก็ ทำอะไรไม่ได้เนาะ เกิดเป็นสิงโตต้องอดทน ไป ไฟเขียวนี่ก็คือเขียวนานมาก คือเขียวนานอะไรขนาดนั้น <chuckles> เขียวนานแบบเหมือนไม่รู้ว่าเชื้อเชิญน่ะ ไปแล้วจ้ะ ไปแล้วจ้ะ เอ๊ะ ทำไมพื้นเป็นรอยอะ เอ๊ะ อ๋อ เงาต้นไม้ หลอน หลอน เวลเริ่มหลอนแล้วเนี่ย โอ้โฮ ซาวขนาดนี้ เหมือนกลัวไม่เชื่อว่าเป็นเกมผี ไม่ใช่เกมผีสิ เกม Horror เนาะ แบบเกมสยองขวัญน่ะ ถังขยะเหรอ โอเค อย่ามีอะไรเลยนะ โอ้โฮ อะไรอะ เฮ้ย แล้วจะบีบแตรทำไม ไม่มีมารยาทในการขับรถเลยอะ คือเราก็เดินแบบเปล่าเปลี่ยวหัวใจอยู่ ยังจะมาทำให้ใจเต้นรัวอีก อื้อฮือ แต่มืดจริง ๆ นะคะ เป็นเกมที่มืดเลยอะ ดูกดน้ำเสียด้วย ไหนดูซิ <chuckles> อะไร <chuckles> อันนี้คืออะไรอะ ทดลองเป็นจิ้งจกตุ๊กแกเหรอ หรืออะไร ทำไมอะ <chuckles> อย่าทำแบบนี้ไม่ว่ากับใครเข้าใจไหม อะไรน่ะ นั่นมันใครกัน อยากรู้เหมือนกัน พวกเขาบอกไป เฮ้ย อะไรอะ <chuckles> นี่มันออกจะน่ากลัวแล้วนะ เรารีบกลับกันดีกว่า ใช่ ๆ รีบกลับกันเถอะ ขอร้อง มีจักรยานด้วย ใช้ไม่ได้เหรอ? อา อยากขี่จักรยานน่ะ อยากกลับแล้ว อยากกลับโดยดี โดยสวัสดิภาพ มันจะเป็นไปได้ไหม ตู้โทรศัพท์นะคะ มีคนอยู่ด้วย เริ่มระแวง <chuckles> ระแวงไปหมดแล้วตอนเนี้ย อือ โอ้ นี่มันเรโกะนี่นา นี่เธอก็ทำโอทีเหมือนกันเหรอวันนี้ มันค่อนข้างจะน่ากลัวน่ะ เพราะฉะนั้นฉันควรจะเดินไปกับเธอดีกว่า เรโกะ เรโกะ อ้าว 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 แล้วเรโกะกรี๊ดทำไมอะ เรโกะ ฉันอยากรู้จังเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น มันต้องมีอะไรแน่ ๆ แล้วล่ะ มันต้องมีอะไรแล้ว ดูเหมือนว่าเธอจะตกใจตอนที่เธอหันกลับมานะ แต่ว่ามันไม่มีอะไรนี่นา ไม่มีอะไรจริงเหรอ? เออ เอ๊ะ ก็ไม่มีอะไรนี่นา โอ๊ย โอ๊ย <sighs> คือวาร์ปได้มั้ง อะไร คือจ้องอะไรขนาดนั้นน่ะ อย่า นี่มันผู้ชายคนก่อนหน้านี้นี่นา ทำไมถึงตามฉันมาอยู่ได้ เออ ตามมาทำไม คือเราก็รู้ตัวว่าเราสวย แต่ว่าอย่าทำแบบนี้เลยนะคะ รอกันที ฉันจะต้องกลับบ้านเดี๋ยวนี้ แต่วิ่งไม่ได้ โอ้โฮ แล้ว รถมาจอดอะไรตรงนี้อะ ไม่เอาแบบว่าโดนลักพาตัวแล้วนะ <sighs> กลับบ้าน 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 ไม่มีนะ ไม่มีนะ คือจะหันหลังก็ไม่กล้า เดี๋ยวหันกลับมา เฮ้ย เดี๋ยวหันหน้ากลับมาโดน jump scare อีกทำไงอะ มีป้ายรถบัสนะคะ ป้ายรถเมล์เนาะ กลัว <chuckles> คืออยากหันกลับไปมอง เอ๊ย อะไร อ๋อ กุญแจ ไอ้เราก็โลกเสียด้วย มันมีอะไรตกหล่นอยู่นะคะ นี่มันกุญแจของบ้านเลโกะนี่นา บางทีเธอควรจะทำหล่นไว้ตอนที่เธอรีบไปเมื่อกี้ เออ ฉันคิดว่าบ้านเลโกะเนี่ยอยู่ข้างหน้านะในฝั่งตรงข้าม โอเค ได้กุญแจบ้านเรโกะมานะคะ เราจะต้องเอากุญแจไปให้เรโกะไหม อืม ขอหันไปดูอีกรอบ กลัว <chuckles> เป็น jump scare ที่ดุมากเลยนะเกมนี้อะ jump scare โหดเกิน คือเอาแบบทุกจุดที่ jump scare ได้อะ ไม่เอาแบบข้ามไปโดน jump scare ต่อนะ อันนี้จะน่ากลัวเกินแล้วนะ อย่านะ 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 เฮ้ย รถคันเมื่อกี้เหรอ? ขับผ่าไฟแดงเลยเหรอ? คือก็ดุเกิน แบบนี้โดนจับปรับนะคะ ยิ่งเป็นญี่ปุ่นด้วยเนี่ย ไม่ได้เลยนะ โอ้โฮ อยู่ ๆ เพลงก็เบาลง จากประสบการณ์แล้วเนี่ยนะคะ เวลาที่เพลงเบาลงเนี่ย เป็นสัญญาณที่ไม่ค่อยดีนะ <chuckles> ในเกม Horror พวกนี้เนี่ย เพลงเบาลงเมื่อไหร่นี่อันตรายทั้งนั้น เลโกะ อ้าว กรี๊ดอีกแล้ว อ้าว เป็นลม เรโกะ ดูเหมือนว่าเธอจะสลบไปนะคะ โอ้โฮ
見つけた。
ฉันเจอเธอแล้ว ฉันจะต้องรีบวิ่ง วิ่งสิ วิ่ง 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 ขอเร็วกว่านี้ ขอเร็วกว่านี้ ข้างล่างคืออะไรอะ Stamina โอ๊ย มี Stamina ด้วยเหรอ เมื่อกี้เสียงอะไรหล่นอะ เฮ้ย ถ้าหันกลับไปไม่ดีแน่เลย อย่า โอ้โฮ มี Stamina แบบนี้ อ้าว อ้าว คือ โอ๊ย กุญแจของอะพาร์ตเมนต์น่าจะหายไป อ้าว เมื่อกี้อะสิ ฉันจะต้องทำหล่นระหว่างที่วิ่งมาแน่เลย โอ้โฮ โอ้ ไม่ได้แล้ว กลับไปไม่ได้แล้ว โอ๊ย มารถตำรวจมา ไหนดูซิ เฮ้อ ตอนที่ฉันฟื้นขึ้นมาอีกครั้งเนี่ย ฉันก็พบว่าตัวเองนอนอยู่ที่เตียงบนโรงพยาบาลแล้วนะคะ จากที่พยาบาลบอกเนี่ย ก็คือมีเหมือนเพื่อนบ้านเนาะ ก็เจอฉันนะคะ ในระหว่างทางที่เขากำลังกลับอยู่เนาะ แล้วก็ช่วยฉันเอาไว้ ผู้ชายที่ตามเรามาเนี่ย ผู้ชายที่ ไม่ใช่ผู้ตาย ผู้ชายที่ตามฉันมาเนี่ยก็ถูก จับแล้วก็ไปคุยอยู่กับตำรวจนะคะ อืม อืม เนี่ยไม่อยากจะคิดเลยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าไม่มีใครผ่านมาในเวลานั้นนะ แต่ยังไงก็ตามตอนนี้ก็สามารถ กลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติแล้วนะคะ แล้วก็คิดว่าป้ายที่ประกาศเกี่ยวกับผู้ต้องสงสัยเนี่ยก็น่าจะถูกเอาลง ก็คือถูกถอดออกไปนะคะในเร็วๆนี้นั่นเอง โอเค Ending A อะ Ending A แสดงว่าต้องมี Ending อื่น น่าต้องกลับไปเอากุญแจเนาะ กลับไปเอากุญแจ งั้นขออีกรอบอะ ขออีกรอบไปเอากุญแจกันดีกว่า อืม เสียงยังเร้าใจเหมือนเดิมเลยนะคะ มา อีกรอบมา Clear bonus enable run from the beginning อ๋อ สามารถวิ่งได้ตั้งแต่ต้นแล้ว เพราะว่าเราผ่าน ending 1 แล้ว โอเค ยอดเยี่ยมนะคะ สุดยอด อืม วิ่ง โอเค อะ วิ่งเลย let's go ตาดาดา วันนี้กลับบ้านเลตอีกแล้ว จะต้องรีบกลับนะ เพราะไม่ค่อยมีใครผ่านมาแถวนี้ได้ตอนกลางคืนนะคะ ก็คือบทเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมนะคะ โอเค ทุกอย่างเหมือนเดิมเนาะ น่าจะต่างแค่ตอนจังหวะที่วิ่งหนีเนี่ยแหละ ฉะนั้น เราจะไปให้ถึงตรงนั้นอย่างรวดเร็วนะคะ โอเค มา ไปแล้วเด้อ หยุดคุยกับพระกลาง ม้าลายเลย มา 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 ลูกกดน้ำอะ มา ห้าวไง เฮ้ย ลืมไปสนิทมันต้องมีรถด้วย มา ๆ อืม อืม ค่ะ วิ่งผ่านแบบไม่สนแล้ว ไม่สนแล้ว อะ มา เลโกะ มากรี๊ดเร็ว มาเลย เลโกะ ฮึบ จึ๊บ อ้าว ยัง จึ๊บ เออ ไปแล้วจ้ะ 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 วิ่งได้แบบนี้นี่เข้าทางเลย วิ่ง วิ่งซ่าวิ่งได้แฮมทาโร่ เราออกมาวิ่ง แล้วเดี๋ยวรถคันนี้ก็จะวิ่งมาชน <chuckles> อ๋อไม่ชนเนาะ วิ่งมาผ่าไฟแดงนะคะ พอแล้วจะต้องกลับบ้านเดี๋ยวนี้ ไป ไปกลับ อันนี้กุญแจเลโกะ โอเค กุญแจเลโกะนะคะ อ๋อ เพราะเป็นตอนนี้แบบ Stamina ยังไม่นับด้วยนะ แสดงว่านับแค่ตอนนั้นเลย อืม มา ถ้าเราวิ่งนี่รถยังจะแบบมาเฉี่ยวเราได้อยู่ไหม? วิ่งแบบ 4 คูณ 100 เออ ๆ โอ้โฮ รถก็เร็วขึ้นด้วยนะ มา มาเลโกะ เลโกะสลบเร็ว อืม เลโกะสลบ 1 เออ เก่งมากเลโกะ โอเค มา I found you เนี่ย มาเร็ว เจอแล้ว ยังไม่นับ Stamina อะเนี่ย ต้องคอยดูข้างล่างอะ เอ๊ย หล่นแล้ว โอเค โอเค เอ๊ะ ทำไมรอบนี้ไม่นับ Stamina แฮะ มา ได้กุญแจแล้ว โอ้โฮ เสียงไม่เหมือนวิ่งไล่ตามอะ เสียงเหมือนแบบ เหมือนเขาคันคอ เหมือนต้องการจะอาเจียน อะไรแบบนี้มากกว่า นี่บ้านเราเหรอ? โอเค ฮ่า ฮ่า หรือจริง ๆ มันคือเสียงหอบหรือเปล่านะ? นี่มันเรื่องบ้าอะไรเนี่ย อ้อ ฉันจำได้ ผู้ชายคนนั้นเนี่ยเป็นประธานของไอ้สมาคมผู้อยู่อาศัยบ้านใกล้เรือนเคียง อ้าว แล้วเขามาตามเราทำไมอะ? ประธานสมาคมเนี่ยเป็นบุคคลต้องสงสัยอย่างงั้นเหรอ?
ให้ตายสิ ใจเย็นลงหน่อยดีกว่า ยังไงตอนนี้ก็อยู่ในห้องแล้ว โอเค อุ๊ย ทำไมสกปรกขนาดเนี้ย โอ้โฮ โอ้โฮ สกปรกมาก ห้องนี้เปิดไม่ได้นะคะ น่าจะห้องน้ำเฉย ๆ อุ๊ย สกปรกมากอะ อยู่ได้ยังไง โอ้ สิงโตไม่ถูกใจสิ่งนี้ อันนี้อะไรเอ่ย ไดอารีนะคะ วันที่ 27 เดือน 8 นะคะ อือฮึ โอเค ก็คือเหมือนแบบผ้าที่รอคอยก็มาถึงแล้วนะคะ ในที่สุดฉันก็สามารถที่จะ สร้างชุดว่ายน้ำที่เป็นแบบชุดแบบของนักเรียนเนาะ ที่แบบเด็กญี่ปุ่นใส่กันนะ ให้ตายเถอะความสวยงามของผ้านี่มันแบบ มันเหมือนกับมันหลุดออกมาจากฉากบางฉากในหนังฝรั่งเศสเลยนะเนี่ย ฉันจะต้องค่อย ๆ ประณีตในการแกะแพ็กเกจออกมานะคะ หัวใจของฉันเนี่ยเต้นรัวไปด้วยความตื่นเต้น ให้ตายเถอะสัมผัสของผ้าเนี่ยมันแบบ <tsk> สุดยอดเหมือนกับไม่เคยเห็นมาก่อนเลย เดือน 9 นะคะ วันที่ 14 อืม ๆ ฉันเนี่ยแบบเหมือนแบบถูกดึงดูดด้วยสัมผัสของชุดว่ายน้ำจริง ๆ ฉันรู้สึกว่าสิ่งเนี้ยเนี่ยมันดีเกินกว่าที่แบบมันจะอยู่แค่กับฉันคนเดียวเนี่ย ฉันต้องการที่จะให้คนอื่นเนี่ยได้สัมผัสกับประสบการณ์ของสัมผัสของผ้าชุดว่ายน้ำเนี่ยที่มันแบบยอดเยี่ยม แต่ว่าฉันว่าจะทำยังไงล่ะ ทุกคนถึงจะได้รับรู้ความพิเศษของมัน อือฮึ ถ้าสมมุติว่าฉันเนี่ยแชร์รูปภาพแล้วก็เขียนรีวิวลงไปใน SNS ก็คือแบบ Social Media เนาะ ฉันก็รู้สึกว่ามันแบบไม่สามารถบรรยายความพิเศษของผ้าอันนี้ได้ มันจะมีทางไหนไหมนะที่จะดีกว่าที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยได้สัมผัสกับความยอดเยี่ยมของชุดว่ายน้ำอันนี้นะคะ อือฮึ เดือน 10 วันที่ 11 นะคะ วันที่ 11 ก็คือ 3 วันก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์วันนี้เนาะ โอเค ฉันตัดสินใจได้แล้ว ฉันเชื่อว่าการที่จะเดินไปในเมืองเนี่ย แล้วก็ใส่ไอ้ชุดว่ายน้ำอันนี้เนี่ยจะทำให้ผู้คนเนี่ยสัมผัสได้ถึงความสวยงามของมัน ใส่ชุดว่ายน้ำไปเดินเหรอ? โอเค อะฮะ อือ ๆ อะฮะ มันแบบ มันเป็นไปไม่ได้เลยที่ผู้คนเนี่ยจะปฏิเสธความสวยงาม แล้วก็สัมผัสที่สุดยอดของชุดว่ายน้ำอันนี้นะคะ ในตอนที่แบบว่าพวกเขาเห็นฉันใส่มัน เอาล่ะ ฉันไม่สามารถที่จะเก็บความรู้สึกนี้ต่อไปได้อีกแล้ว วันที่ 12 อะฮะ 2 วันที่แล้วนะคะ นี่มันจะต้องกลายเป็นวันที่จดจำไปตลอดชีวิต เพราะว่าฉันเนี่ยได้โชว์ ชุดว่ายน้ำอันนี้ให้กับคนอื่นแล้วนะคะ หลังจากที่กลับมาจากที่ทำงานในตอนกลางคืน ฉันก็เดินไปรอบๆเมืองนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นตอนกลางคืนเนี่ย แต่ผู้คนทุกคนเนี่ยก็มองมาที่ฉันด้วยความตื้นตันใจ แล้วก็เซอร์ไพรส์มากๆนะคะ ภายใต้แสงของถนนเนี่ย ชุดว่ายน้ำของฉันเนี่ยมันแบบเปล่งประกาย ราวกับเป็นแสงที่แบบสะท้อนมาจากพระจันทร์ โรคจิตอยู่นะ เราเนี่ยโรคจิตอยู่นะ อืม ภาพบรรยากาศที่ผู้คนมองมาเนี่ย แล้วก็ ความสวยงามของชุดว่ายน้ำเนาะที่เปล่งประกายจากแสงไฟเนี่ย มันแบบ มันทำให้ฉันรู้สึกแบบตื้นตันใจ แล้วก็มีความสุขมากๆ การได้เห็นผู้คนเนี่ยมีความสุขไปกับ การได้เห็นฉันใส่ชุดว่ายน้ำเนี่ยมัน โอ้ มันทำให้ฉันรู้สึกแบบเต็มอิ่ม ตื้นตันมากๆเลยเนาะ ฉันจะทำกิจกรรมนี้ต่อไป ก็คือจะใส่ชุดว่ายน้ำออกไปเดินตอนกลางคืนต่อไปนะคะ แล้วก็ฉันเชื่อว่าเนี่ยมันจะเป็นการทำให้แบบ ทุกคนมีความสุขนะคะ ก็นี่ไง ก็ทำตัวแบบเนี้ย <chuckles> จะใส่ชุดว่ายน้ำออกไปเดินกลางคืนเหรอ มันก็ไม่แปลกเปล่าที่จะโดนแบบมีคนน่าสงสัยตามอะ โอ้ แต่ห้องสกปรกมากเลยอะ สกปรกแบบสุดๆ ยังไม่เอาออกได้ไหมอะ ขอดูห้องก่อน เปิดไม่ได้ โอเค โอ้โฮ แต่ห้องสกปรกมากเลยอะ ไหน ๆ ดูซิ อะ ฮึ ฮึ รู้แล้ว เข้าใจแล้ว ฮึ สวยงามจริงๆเลย สวยงามอย่างเสมอต้นเสมอปลาย สวยงามตลอดไป โอ้โฮ โอ้ พี่ ฉันจะต้องให้ทุกคนเห็นถึงความสวยงามอันนี้ให้ได้ อื้อฮือ ฉันจะแบบทำอย่างสุดความสามารถเลยในวันพรุ่งนี้ โอเค เอ่อ <chuckles> ไม่ ก็คือ ที่ประธานสมาคมเนี่ยเขาวิ่งตามเนี่ย เพราะเราเนี่ยแหละ เราเนี่ยแหละคือผู้ต้องสงสัย เราเนี่ยแหละที่แปลก ไม่ใช่เขาเลย เราเอง เป็นเราเองมาตลอด เรากลัวทำไมนะ มันคือเรา เราทั้งนั้น ที่ไลโกะกรี๊ดจนสลบก็เพราะเรา ที่เขาตามก็เพราะเรา ยังจะมีหน้าไปโทษคนอื่นอีก โอ๊ย ตาย โอ๊ย แต่เป็นเกมที่แบบ enjoy มาก ๆ เป็นเกมที่มีสีสันสุด ๆ จบหักมุมมากเลยอะ หักมุมมาก เออ ดีค่ะดี ก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกับเกมนี้เหมือนที่เวลชอบนะคะ enjoy มาก ๆ เป็นการจบที่แบบว่าตึงจริง ๆ ก็ หวังว่าเราจะได้มาเจอกันในคลิปต่อ ๆ ไปนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เวลด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้า ๆ นะคะ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะ ขอบคุณทุกคนที่แวะเข้ามาดูด้วยนะคะ บ๊ายบาย